ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน พบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับพี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่โทรพี่แอดไลน์มาครับพี่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ จะดูกันองค์แรกเลยพี่ <coughs> โทษทีครับพี่ ผมมีพระบูชาพี่ฐานฉลุนะเก้านิ้วนะพี่ ฐานฉลุรอบด้านเลยสวยมากพี่ฐานสูงสองชั้นสามชั้นหนึ่งชั้น สองชั้นสามชั้น แล้วเก้านิ้วหน้าตักเก้านิ้วนะครับพี่ด้านล่างสุดเนี่ยเป็นสิบฐานนะสิบสองนิ้ว โคตรสวยเลย โคตรสวยเลยพี่อู่ทองนะครับพี่ นี่ครับผิวพรรณหลวงพ่อพี่ผิวพรรณหลวงพ่อ พี่ดูครับดูใกล้เลยครับ เก่า เก่าธรรมชาติ ฐานฉลุนี่พี่นะเขาเรียกว่ายิ่งฉลุ ยิ่งถอดได้ยิ่งแพงนะครับนี่พระหลักเล่นหลายแสนพี่ นี่หลายแสนสวยมากครับ จมูกหน้าพระพักหลวงพ่อสวยครับเสียนสวย สวยสมบูรณ์ครับพี่ สวยสมบูรณ์ครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่สามพันห้าร้อยบาทเนี่ยพี่นะฉลุนะ ฉลุนะพี่ สามพันห้าร้อยบาทโคตรสวยเลย เดี๋ยวดูด้านหลังครับ เดี๋ยวดูด้านหลังครับพี่ เดี๋ยวดูด้านหลังครับสวยมากครับพี่ฐานฉลุ ฉลุนี่แพงมากนะพี่ฉลุนะครับฉลุนี่แพงมากไม่ว่าจะเป็นพระอะไรก็ช่างนะครับพี่ นี่เก้านิ้วนะครับพี่เก้านิ้วนะครับพี่ดูด้านหลังครับพระสวย ดูครับ สวยมากครับพี่พี่ดูครับแต่ผมก็จะไล่ไปดูนะ นี่ครับ สวย ยอดเลยพี่ สามพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่ ผมรวมส่งให้ทุกกรณีนะ ราคาเนี้ยไม่บวกอะไรให้มันปวดหัวครับส่งให้หมดเลยจะโอนเงินสดหรือปลายทางก็บวก เพิ่มไปแล้วเรียบร้อย สามพันห้าร้อยบาทรวมส่ง เก้านิ้วครับเดี๋ยวไปดูก้นโอ้โหสวยมากๆไปดูครับดิน ไปดูก้นดิน ก้นดินไทยจ้ะพี่จ๋าโคตรเก่าเลย โคตรเก่าเลยพี่ พี่ชอบพี่โทรพี่อะไรมาครับ ขออนุญาตหนักมากเลยพี่หนัก โหหนักหนักหนัก หนักมากครับ ไม้ครูพี่ไม้ครูพระกล้วย ยาวสามสิบสามนิ้ว จานเต็มเลย ไม้ครูนี่พี่นะเป็นหวายนะ หวายนะพี่นะไม้ครูไม้ครูนี่มีทุกอย่างพี่ นะปราบนะพี่นะปราบเลยนะ ปราบผี ปราบผี คุณไสย สิ่งชั่วร้าย ต่างๆยาวสามสิบสามนิ้วไม้คูหลวงพ่อกวยไม้หวาย หลวงพ่อกวยชุดตินทโล หัวเป็นพญานาค ไม้คูหลวงพ่อกวยครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทโคตรหายากเลยพี่ไม้คูครับ ยาวสามสิบสามนิ้ว โอ้โหพี่เอ๋ยไม้คูสุดยอด พอจ่าพี่จ๋าไม้หวายนะหวายนะ จานเต็มเลยจานเต็มเลยครับพี่ชอบโทรชอบ add ไลน์ครับ ชอบโทรชอบ add ไลน์ครับพี่ พี่ชอบอะไรก็โทรมาครับผมรอพี่อยู่นะ แล้วมีมีดโอ้โหพี่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋า มีด อีดาบ หรือว่า มีดาบ ปอกเป็นไม้ ปอกเป็นไม้ ด้ามเป็นกระดูกกำช้างไปดู ยังยาว มีดขุดศึก มีหลวงพ่อกวยชุดตินทโลครับพี่ความยาวสามสิบสามนิ้วเหมือนกัน สามสิบสามนิ้วครับพี่ มีหลวงพ่อกวยครับ มีด สัตตวุธจานอัคระ เต็มเลยพี่ ยันตุ๊กตา นี่ครับ สามสิบสามนิ้ว รวมทั้งด้ามทั้งปอก มีดกระดูกกามช้างปอกเป็นไม้ สุดยอดสัตตะโลหะ ผสมเหล็กน้ำผี ของดีคูแรงหลวงพ่อกวยครับพี่ สุดยอดจ้ะพี่จ๋า สุดยอดจ้ะพี่ สุดยอดจ้ะพี่ผมเอาผมเอาเลขสวยมาเอา สองพันเก้าร้อย บาท สองพันเก้าร้อย บาทพี่ สองพันเก้าร้อย บาทครับชอบโทรชอบ add ไลน์ครับ รวมส่งให้ ยาวสามสิบสามนิ้วครับพี่ สามพันห้าร้อยไม่ขายขาย สองพันเก้าร้อย พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์ครับ วันนี้จะขาย จะขาย สองพันเก้าร้อย บาทรวมส่งให้เลย ดูกันต่อครับพี่ อันนี้เยอะหลากหลาย นี่เป็นแผ่นอะไรเขาเรียกว่าแผ่นจานนะพี่ แผ่นคู หรือกระดาษชนวน เป็นทองแดงเก่าๆทองเหลืองเก่าๆเนี่ยพี่จานมีละจานเต็มเลย นี่หลวงพ่อกวยเอาหกร้อย หกร้อย เอาหกร้อย พี่ครับพระกิ่งไพรีพินาศ อันนี้บัวเหลี่ยม สวยนะ ในหลวงใช้เก้าเททองครับพี่ว่าออกวัดบวรสวยมาก ดูครับ สวยพี่แป๊บนึงนะขอจะขยับหน่อย วันนี้อยากขาย พระเก่าเก็บมานานแล้วเนี่ยสวยพี่พี่ดูครับ อยู่ในเมือง เส้นใหญ่นี่หลายๆแสนเลยนะพี่ดูครับหน้าตาคมชัดสวย ช่อใหญ่ๆ ผมเอาเลขมงคลนะพี่นะผมเอาเก้าร้อยบาทนะ ชอบโทรครับเก้าร้อยบาท วันนี้มันไลฟ์เลยพักเก่าเก็บเนี่ย นี่พระกิ่งเขมรน้อยวัดสุทัศน์ นี่พระกิ่งเขมรน้อยพี่ เขมรน้อยโคตรหายากเลยพี่วัดสุทัศน์ครับ นี่ อีพระเก็บเอามาขายแล้ววันนี้เอามาแบ่งปันให้ เอาเก้าร้อย พระกิ่งเขมรน้อย เราโบราณนะ โคตรเก่าเลย เอาเก้าร้อย ชอบพี่โทรพี่แอดไลน์มาครับ นี่แล้วพิมพ์นี้ มีองค์เดียวด้วยหายากมาก สำริด พระปิดตาร้อยองค์หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริดในอุชนลงค์พิมพ์นี้หายากพี่ พิมพ์นี้หายากนะในอุชนลงค์ สำริด สำริด สวย เนี่ย เอาเก้าร้อยบาท เนี่ยพวกนี้ผมเก็บไว้เนี่ยผมมาไล่แบ่งปันหรืออยากขายมาอีกองค์หนึ่งพี่อีกองค์หนึ่ง เนี่ย บนแหลมบนเหลี่ยมเนี่ยพี่เนี่ยอันนี้ไพรีพินาศองค์ที่สอง พี่ดู องค์นี้หน้าตาจะดูกว่าองค์ที่สอง นี่องค์ที่สองนะหน้าตาดูกว่าแต่องค์แรกไม่ดูมาเทียบกันนะเป็นคนละพิมพ์นะพี่ นี่เห็นไหม พี่ดูครับองค์ละเก้าร้อยง่ายๆ ใครชอบหน้าแบบไหน ก็ทักมานะ พี่ดูครับ นี่ เอาเก้าร้อยครับ เก้าร้อยบาทชอบโทรชอบอะไรครับพี่ บ้านกล้วยมาบ้านกล้วยครับ วันนี้อยากขายแล้วมา เดี๋ยวหกร้อยแล้วกัน ปกติขายเป็นพันนะพอเดี๋ยวออกไว้บ้านกล้วย นี่รุ่นสุดท้าย นะรุ่นสุดท้ายของพ่อเดิมครับออกวัดบ้านกล้วยลพบุรีบ้านหมี่เรานี่แหละ นี่ครับ เอาหกร้อย พระหล่อโบราณรุ่นแรก โคตรสวยเลย หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงองค์นี้สวยมากเนื้อทองผสมพี่ เก่าสวยปากจมูกยิ้ม หลวงปู่สุดยอดเหมือนมีชีวิตครับ เก่า เก่า สุดๆ มีโค้ดตอกปู่เอี่ยม สวยมากเลยจ้ะพี่จ๋า สวยมากเลยจ้ะพี่ สวยมากเลยจ้ะพี่ ว่าเก้าร้อยบาทแล้วกันเอาเก้าร้อย เอาเก้าร้อยนะเอาเก้าร้อยพี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มาครับ นี่ อาปาเช่ หลวงปู่ทวดพิมพ์อาปาเช่ ปีศูนย์ห้า สวยหายากพี่วันเนี้ยมันไลฟ์ละวันนี้แบ่งปันให้เอาเก้าร้อยเหมือนกันพี่ สวย สวย สวยครับ เก้าร้อยครับชอบโทรชอบ add ไลน์มาครับพี่ นี่ครับ เขี้ยวเสือพ่อปาน วันนี้อยากขายอยากขาย
อ่ะไปนั่งโต๊ะนั่งโต๊ะ
อยากขายมาก อยากขายมากจ้ะ อยากขายมากจ้ะ เอาเจ็ดร้อยครับ ชอบโทรชอบ add ไลน์มานะพี่นะวันนี้ พอเงินพี่ พอเงินคิดตาโคตรสวยเลย อันนี้ไม่ขายดีกว่า ให้ดูเฉย อันนี้ให้ดูพี่ไม่ขายเนี่ยอยากขายเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ นี่อันนี้ขายนี้ดีกว่า ปิดตาพี่พับปิดตา
หิวไหมหิวยัง
ปิดตาปุสีอ่างศิลาโคตรสวยเลยพี่
มามา
เอาหกร้อย หกร้อยครับพี่ มีพ่อแก้วพ่อแก้วโอ้โหพี่เป็นนิ้วเลย พ่อแก้วเป็นนิ้วเลยครับ
อะไรอ่ะ
หลังแบบสวย หลังแบบพ่อแก้วครับ เอาหกร้อยครับ อี พี นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับพบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ